กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและทั้งต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาวันนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเซโนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้สาวแรมกับพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเพิ่นสำรวจสองล่างพ่อแม่เนาะ เนาะเพิ่นเอารถเอาล่างขึ้นรถพ่อแม่พี่น้องเด้อไปหาเบิ่งรับชมกันเอ้ยเอารถแก้รถพ่อแม่พี่น้อง รถตักไปแก้รถยางพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ รถยางติดบ่ได้ ไปบ่ได้แล้วเอารถโสมาดึงออกเพิ่นน้องดึงมาเลยเนาะ รถลากขึ้นซองให้น้องเพิ่นเข้ามาวานนี้เนาะ ฝนก็ตกตั้งแต่ยังบ่แจ้งพู้น ตกเบิดมื้อเบิดคืนเมื่อคืนนี่เนาะ ฝนก็ คืนเลยพ่อพี่น้องเลยเนาะ นี่ หาพ่อพี่น้องเพิ่นสิย่อหัวรถขึ้นพ่อพี่น้องนี่เนาะตอนนี้ เงืองคอเงืองหัวรถ เอาน้ำมันหยอดใส่ มันบิน
จำเอาเลยฮะ จำ
ยกหัวรถ
จำเลย มันหลุกว่าบโอ้ยชกเชื่อมอด
มามื้อนี้ฉันก็มาฝึกชีตาให้เนาะ ตาคือเก่าเนาะ
เออ ปลดตัวนั้นออกก็ยังบ่อยู่อยู่แก้พี่เลยเหรอ
ยกข้อรถขึ้นให้น้องเนาะ
มันเป็นหยังมันจังว่าลูก เตี้ย
ยกข้อรถนะ สิเสกรถแล้วพ่อพี่น้อง ตื่นเลย
อ่า
ฝนก็เปียกๆเนาะ
อืม แล้วก็ เบิ่งสายประคอนี่เด้ได้บ่ แกจะมีบ่
น้ำมันดีนเนาะดีนน้ำมัน ตกเบิดมือเบิดคืน เอาปัจจุบันนี้เนาะฝนก็ยังตกยังรินอยู่พ่อพี่น้องเนาะบัดเช้าบัดตกอยู่นี่เนาะ บุดตกบุดเช้าอยู่นี่แหละเนาะมื้อนี้นะ เสกรถเวทรถลากมาเนาะอย่างนี้เนาะ ยาวแล้วรถลากนี่พี่น้องเอ้ย รถลากสิบแปดล้อ เพิ่นมาแต่เพิ่นแหละพี่น้องนครหลวงเนาะมาแต่เวียงจันทน์ และถ้าได้ เวียกสิไปเนาะ แก้เครื่องแก้ของเพิ่นก็สิขึ้นไปใหม่พี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็หาก็ลงมาเนาะ นั่น จานหนูเพิ่นสิแปลงรถเพิ่นมาเอากระแจ เลือกกระแจเพิ่นเนาะ จานเพิ่น ไปเช็คเบิ่งเช็ครถเช็คล่างให้เลยเนาะ เช็คแล้วเช็ครถได้บัดนี้นะ มื้อนี้ก็ มื้อนี้เป็นวันศีลพ่อพี่น้องเนาะวันพระเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ก็ได้ มื้อเพิ่นพักเวียกอะไรพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพิ่นพักคุกวันศีลแหละพ่อพี่น้องพักเวียกพักงานเนาะ พักก็บ่ได้พักแล้วพ่อพี่น้องมีแนวเช็คแนวแปลงแนวไปตามันก็เฮ็ดเนาะ รถมีทางไปก็วันศีลก็ได้เช็คได้แปลง <laughs> น่าไก่กะ ไก่ขึ้นรถเนาะ หาห้างหาคอกให้เมียเลยไก่กะ ขึ้นรถนี่แล้วหาคอกให้เมียอยู่ในนี่นะ บอยู่ มันใกล้ๆกัน จ้าเพิ่นนอนเห็นเทิงอีกได้เพิ่นกะ ฝนก็ตกหึมๆเนาะ บุดตกบุดเซาฝนก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นะ
ใส่ประกอบ
เช็คสายประคอ สายประคอรถ
ธรรมดามันบ่ไหลล่มก็ได้เนาะเว้ย สร้างเหตุผ่านมาเลย แยกเอาเลยกันแน่นตึงเลยนะ มีแต่ล่างใส่ประคอมันก็
ใส่ประคอรถ
มันมีจุดจุดอัดมัน ทีนี้มันยังแน่นอยู่ตัวอาร์ตมาดู เออ พอแล้ว ฮะ
เพิ่นล้างสายประคอรถพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถลากพ่อแม่สิบแปดล้อเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เช็คหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะพ่อพี่น้องก็ เอาเช็คก่อนสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันพ่อพี่น้องเนาะ สายเข้า ไปกับรถกับรางอยู่กับรถกับราง ยามนอนก็นอนกับรถเนาะแย
อืม แนวมันแล้วเฮือนได้อยู่
<laughs> เออเป็นสาวยาง
เอาเลย แน่นไป
มีคนโทรเข้า
ฮัลโหล ฮะ ฮะ เมื่อเหตุได้มันมาเด็กแล้วเมื่อคืนนี่นะ แต่ยาแล้วมันอยู่คนละหม่องเลยเนาะ
<laughs> นั่นสัตว์ตะคอ
เมื่อมานี่เมื่อผ่านมาคือเขา
แม่นละ
แต่เมื่อเมื่อแต่ว่านี่ใครแหละ
เมื่อไส
เมื่อบ้านว่ะ
<laughs>
มันยังเมียมึงให้เมื่ออีกแล้ว ดีใจแล้ววะ ก็ได้อยู่แล้ว
อ่าตัวนี้ละตัวนี้ละ
แปลงรถ ซ่อมรถนะ ลูกชายยัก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  ในรถ ลาก ชิ้นสอง นี่ลูก เจอ เจอเจอ แต่นี่เมื่อเซโนก็ยังลอยไปลักแล้วน้อยแอ
อืม
ไกลเติบเด้ คืนนี้จะมาดักเติบคืนนี้ มันเก้าโมงหรือสิบโมงประมาณนี้เนาะ
โมง โมงแปดหรือเก้านี่แหละ
เออประมาณนั้นเนาะ
มาบัดชิมอนอันนั้น
จะมาจอด
กำลังนั่งสูบยาอยู่
แมนอยู่
พอดีมันลมมาเลยกับฟ้าลงไปอาบน้ำแล้วก็พอดีชุบคนก็ขึ้นไปนอน
บ่ได้พักหนึ่งกับฝนตกเด้
อืม
ฝนตกบางแห้งหนึ่ง <laughs> ไอชิตา <laughs> คือชิตาฝนตกย่านนะได้ยินเสียงฝนแล้วก็แล่นมากอดแม่
อืม
มันย่านได้ เสียงฝนเสียงลมมันแห้งแล้วมันย่านป๊บเลย
ใครจะภาพบ่แตกภาพแม่บ่แตกสิ
ฝนงวกฝนงวกพี่แล้วก็หาทางแล่นไอ้สิแล่นไปหาแม่แม่แล่นมากอดแม่ ย่านนะ นั่นนะ ลูกจิงโจ้เลย ไม่เจียวทั้งไหนเป็นจิงโจ้ เจีย เขา เราเห็นบุญพี่สังในบ้านหาแอเห็นเมียเจ้าไปใส่บาตรบ่
อันเออวันศีล
โอ้ใส่บาตรมันชินซื่อบ่
เออ
อ๋อ
เจ้าน้อยนี่ก็สมโภชพระในวันที่หกนี่ จังว่าได้แล้วก็สิเมื่อก็เฮาเบิ่ง
บ่
เบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์เรื่องเวียกก่อนเมื่อก็
เนาะ
มาสมโภชพระในบ้านนั่นแหละ
เถื่อเพิ่นมีทางไปเนาะทางใส่ให้ไปคือแก่เครื่องแก่ของเพิ่นว่า
อืม แม่น
เสียงหยังกระจ้า น้ำมันรถเคนเบิด แล้วไปเอาน้ำมันมาใส่ ยกบ่ได้ยกเครื่องบ่ได้
มาอยู่แบบคนในกัน
อ่า คนก็เริ่มสิตกแล้วได้อบัดนี้ อ่าตอนนี้กำลังลงมาตลอดแล้วเนาะ
โอ้ฝนตกเลยโตบ่ได้เปียกว่าฝนตกแป้งรถนะ
เช็ครถเช็คร่าง เช็คปลาคอปลาแค่เพิ่นให้แล้วพ่อพี่น้อง
บ่บ่เปียกดอก
เมื่อรถเนาะ
เป็นไข้เป็นหนาวเด้อ
ชุบชุบ
จักฝนสิตกไผสิไปแป้ง มันสินี่ก็ห้าวแท้เมื่อวันถึงนี่
เวียกเนาะเทื่อเพิ่นใช้ไปเวียกผัด
แป้งรถเขามัน
ผัดสิมาแปลงรถอีกยากอีกเด้
บ่แล้วมันของตัวนี้จ้ะบ่เพิ่นอันนี้ก็จ้ะ
ของ
บ่ได้ห้าวแล้ว
เพิ่นเช็คไว้ซะ
น้ำงาน นี่ โอ้ย
เช็คเวียกเช็คงานไว้
กูบ่หาวแต่เช้าหูจับกราบถึงโย
แต่เช้า
น บ่ยันว่า
มีทางไปมันมาเสกก็เสียเวลาเนาะ
ยันว่าหมู่อยากเฮ็ด
ว่างๆก็เสกไปไปซั่นเลยเนาะ กับเวียกกับงานก็ของพี่น้องเนาะ
บ่ได้นี่ครับจักนี่ครับบ่ได้ค่อยขึ้น
นะมาจอดรถต่างกันยังหลายคันอยู่ดอกของพี่น้องเนาะเพิ่นแย่งรถด้ามขึ้นเวียงจันทน์พี่น้องไปแก่ หินเนาะแก่หินแก่ยางเนาะเวียงจันทน์เพิ่นปูยางเนาะ ด้ามแต่พี่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอก ถาม อ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นว่า มีแต่เพิ่นน่ะ ย้ายทางพี่ก็ยังบ่ได้แล้วเนาะถ้ารถอยู่พุ่น ว่างทั้งนั้นลงมาพี่เพิ่นก็เอามาเฮ็ดอยู่พี่ต่อให้น้องเนาะปูยางอยู่พี่ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ ญาติเวลาไปพ่อพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ฝนตกแน่ ฝนตกแน่เพิ่นก็โจะก่อนเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่เวียงก่อน ฝนตกนี่สองมื้อนี่แหละพ่อพี่น้องตั้งแต่แรงวานนี้เนาะฝนฝนตกแรงวานนี้มาเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็เริ่มรินรินต่อเลยเนาะ บัดแห้งบัดเช้าบัดตกอยู่นี่แหละพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ฝน ปิดบ่ได้เนาะเอาน้ำมันใส่แล้วก็ปิดบ่ขึ้น ได้ไหลลมเด้ ลมแล้วก็แยก รถใหม่เนาะ
เล็งอยู่วะ เหยียบคันเร่งได้ไหม เอาได้ได้ได้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มามื้อนี้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดภารกิจพ่อพี่น้องสิเอา เครื่องปัดปัดทางเนาะปัดขี้ฝุ่นปัดอันนี้เนาะอยู่ทางนี่แหละขึ้นนครหลวงพ่อพี่น้องรถติดบ่ได้น้ำมันเบิดพ่อพี่น้องเนาะ แล้วช่างเพิ่นก็เลยพากันไป แปลงรถก่อนพ่อพี่น้องเนาะ เช็กรถแปลงรถก่อนเนาะจึงเอาน้ำมันมาใส่แล้วตอนนี้เนาะตอนนี้เพิ่นกำลังแยกเครื่องแยกรถอยู่พ่อพี่น้อง มาได้แล้วเพิ่นก็สิยกต่อพ่อพี่น้องยกเครื่องใส่รถ ต่อเลยเนาะ ใส่รถด้ามเบอร์สิบห้าพ่อพี่น้องยี่ห้อรีวูเนาะเพิ่นสิขึ้นนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เอาเครื่องไปส่งพ่อพี่น้องเอาเครื่องปัดฝุ่นเนาะ ไปนครหลวง อ้าวเหือย่อยเหือย่างกันมาเนาะ อ้าวหัวตดปอดอยู่นี่แหละพ่อพี่น้องเด้เนาะ เคนศูนย์หนึ่งเนาะ กับรถด้ามยี่ห้อ ยี่ห้อดีวูเนาะ ดีวูกันนี่แหละเนาะเบอร์สิบห้าเนาะกำแพงนครเพิ่นกำลังสิขึ้นไปนครหลวงมานี่เนาะ เอาเครื่องใส่แล้วเพิ่นก็ขึ้นแล้วนี่เนาะ นี่กำลัง ยกข้อเนาะ ยกข้อขึ้นแล้วพ่อพี่น้อง เอาเลยบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องกำลังสิยกขึ้นเลยเนาะ โอเคแล้วบัดนี้ กำลังเคลื่อน ขึ้นแล้วเนาะ เอายกขึ้นแท่น้อยแท่น้อยเนาะ วิดหน้าดินขึ้นแล้ว ยกขึ้นเลยเนาะ เคนยกขึ้นพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นก่อไว้บักแหน่นึงได้นี่ ก่อใส่บ่วงมีบ่วงเนาะมีบ่วงอยู่นี่แล้วเพิ่นก่อใส่กับบ่วงเลยเคนเนาะ เห็นเนาะ อ่า <laughs> อ่า เจาะขาอยู่เนาะ อืม สูงเติบเลย เนาะ เข้ามากับลูกชายพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ แหน่เพิ่นกำลังสิขึ้น <laughs> ลุงหยอก สบายดีมันน่ะยุง ยุงน่ะสิขับขึ้นเวียงพู้นเด้น่ะ เพิ่นวางพื้นที่ให้เหมาะกับรถด้ามรถพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นเสลียงเอาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เนาะเพิ่นเสลียงจั่งได้เนาะ ใส่รถเนาะ ขาตั้งลง ตั้งใส่ในเลย ตั้งใส่ข้างในรถเลยเด้เนาะ เนาะกำลังเอาใส่ นี่ เขาในโกนนะเบิ่งดูชีวิตบ่เนาะลองกัน มันจะเขาจังหวะได้ ความใหญ่ของด้ามกับ ความใหญ่ของใบพัดใบปัดนะพี่น้อง รถปัดเนี่ยเนาะ <laughs> ที่กับด้ามต้องเสลียงเนาะเสลียงลงเนาะเพิ่นว่า เสลียงจังวิทย์ เสลียงข้าง
ลงแล้วมั้ง แข็งนะเพื่อน เพราะทางนี้ มันแข็งนะ
น้องมาวันนี้เนาะสาวแรมขอจบคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเนาะกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่าลืมคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี